นี้ ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาหาเครื่องราง ของขลังนะครับสำหรับ บุคคลที่ เกิดในราศีสิงห์นะครับ ซึ่งผมก็เกิดในราศีสิงห์นะครับ นี่ครับเดี๋ยวลองมาดูครับ มาดูตรงนี้เลยครับ ตรงนี้มันจะเป็นต้น ขนุนตายพลายนะครับเนี่ยนะฮะ ซึ่งลักษณะพิเศษของต้นนี้ก็คือ เขาจะตายจาก โดนฟ้าผ่านะครับเป็นขนุนตายพายยืนต้นตายฟ้าผ่าแล้วก็เสริมมาอีกอย่างคือพุทธคุณทางด้านเมตตานี่ครับมาดูรังตรงนี้ครับ นี่นะฮะจะมีรังชันโรงนะครับจ่อใกล้ๆเลยครับ เห็นไหมครับ นี่นี่ฮะรังชันโรงชันโรงจะมาอาศัยทำรัง ซึ่งชันโรงนี่ก็เดี๋ยวจะไปขยายใจฟาร์มทีหลังนะครับวันนี้ก็จะเป็นขนุนก่อน เดี๋ยวผมก็จะตัดไปเล็กน้อยนะครับนี่นะฮะรากนี้ไปนะครับ จะเป็นราก ที่ว่ามีแก่นอยู่ข้างในนะครับก็จะเอาไปเฉพาะที่ จะนำไปใช้ไปทำวัตถุมงคลนะครับเดี๋ยวก็ จะเอาไปทำเป็น พระปิดตานะครับ ซึ่งมันก็จะมีความหมายสำหรับ คนเกิดราศีสิงห์อีก ถอยออกไปหน่อยเดี๋ยวมันโดน นี่นะครับ เอาไปแค่นี้ก็พอเดี๋ยวเราก็ไป เราตกแต่งกันนะครับแล้วเดี๋ยว เกิดผมทำเป็นเครื่องรางเสร็จนะครับก็จะ เอาลงมาไว้ในคลิปเนี่ยนะครับให้ท่านผู้ชมดู แล้วก็จะมาบอกว่า เครื่องรางตัวเนี้ย เราใช้ทางด้านไหนนะครับ ไปครับ แห้งอย่างดีเลยนะครับ เหลืองนะครับสีของรากขนุนนะครับ ตอนนี้เขาทิ้งยืนต้นตายฟ้าผ่าลงมานะครับ แล้วทำเสร็จแล้วก็พร้อมกับ บอก พุทธคุณนะครับ นะครับเดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็เจอกัน พอแล้ว กดหายยัง โอเค โอเค นี่นะครับ พระปิดตาไม้ขนุนแกะครับก็ แกะกันไปเรื่อยครับเพราะผมแกะเป็นครั้งแรกตัวนี้แกะแล้วคือไม่ได้ครับ ไม่เคยแกะนะครับแต่ว่า นี่ลองเอามาส่องดูใกล้ๆครับก็สวยอยู่นะครับ เดี๋ยวจะใส่กรอบ แล้วก็เข้าพิธีนะครับเดี๋ยวจะเอามาคล้องเพราะว่า ไม้ขนุนเนี่ยชื่อก็เป็นมงคลอยู่แล้วนะครับเป็น หนุนนำนะครับ ด้านโชคลาภด้าน สิ่งต่างๆเป็นไม้มงคล แล้วก็เสริมขึ้นมาเป็นของทนสิทธิ์โดยธรรมชาติคือ ฟ้าผ่าตายยืนต้นตายนะครับฟ้าผ่ายืนต้นตายนะครับ แล้วก็มีรังชันโรงทำทำรังไว้ด้วยก็เมตตาเสริมเข้ามาอีก แล้วก็เหมาะ คือผมหาข้อมูลแล้วนะครับมันเหมาะเกี่ยวกับ คนที่เกิดราศีสิงห์นะครับ จะไปหนุนนำนะครับเป็น สายมูนะครับสายมูนะครับผมนะครับเนี่ย นี่นะเดี๋ยวก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเพราะว่าผมยังพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็คือเราก็ทำกันไปแบบบ้านๆนะครับก็คือสิ่งที่ทำนี่คืออยากได้อยากมีไว้ใช้จริงๆนะครับเพราะหาข้อมูลแล้วดีจริงๆเพราะว่า ไม้ขนุนเนี่ย เหมาะสำหรับคนเกิด ราศีสิงห์นะครับ จะช่วยเสริมบุญบารมีอำนาจแล้วก็ ทางด้านทรัพย์ เมตตามหามงคลต่างๆนะครับ นะครับก็ ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับ พบกัน